ครับ โจทย์บอกว่า น้ำผสมแอลกอฮอล์จำนวน 6 ลิตรมีความเข้มข้น 20% ผสมกับน้ำผสมแอลกอฮอล์จำนวน 4 ลิตรมีความเข้มข้น 60% เห็นไหมว่าความเข้มข้นมันไม่เท่ากัน นะอยากทราบว่าของผสมใหม่ที่ได้เนี่ยจะมีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ โจทย์แนวนี้เนี่ย ไม่เคยฝึกทำอ่ะเวลาเจอจริงๆอ่ะมันจะงง นะว่าต้องเอาอะไรตั้งเอาอะไรทำกับอะไรนะแล้วก็ยากนิดหน่อย นะครับ แต่อย่างที่บอกคือโจทย์แบบนี้ออกบ่อย โอเคนะครับไอ้โจทย์งงๆอย่างเงี้ยออกบ่อย ลองดูลองฝึกดูนะครับ วิธีการก็คือ น้ำผสมแอลกอฮอล์แบบแรกเนี่ยมี6ลิตรความเข้มข้น 20% 20% คืออะไรครับก็20ส่วนร้อย มีอยู่6ลิตรก็คูณ6โอเคนะ ผสมกันก็คือเอาไปบวก กับอะไรครับบวกกับ น้ำผสมแอลกอฮอล์อีกชนิดหนึ่งก็คือมี4ลิตรความเข้มข้น 60% ก็คือ60ส่วนร้อยคูณกับ4ลิตร เสร็จแล้วเขาบอกว่ามันจะได้ออกมาเป็นของผสมใหม่เนี่ยมีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ นะกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือ เราไม่รู้ถูกไหมครับไม่รู้ก็สมมุติให้เป็น A อ่ะก็เป็น A ส่วนร้อยคูณกับ ฟังดีๆนะเนื่องจากชนิดแรกมี6ลิตรชนิดที่2มี4ลิตรผสมกันยังไงสุดท้ายมันก็ต้องเป็น6ลิตรกับ4ลิตรก็คือ10ลิตรเท่าเดิม เพราะฉะนั้นความเข้มข้นใหม่ของผสมใหม่เนี่ยไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แต่ที่รู้ๆคือมันต้องมี10ลิตรเท่าเดิม นี่สมการของโจทย์แนวนี้ งั้นถ้าตั้งสมการอย่างนี้ได้นะที่เหลือก็จะง่าย มาดูอันนี้คูณกันนะครับก็เป็นเท่าไหร่เป็น 1.2 โอเคนะ ต่ออันนี้ คูณกันก็เป็นเท่าไหร่ครับ 2.4 โอเคนะครับ เท่ากับ a ส่วนร้อย คูณกับอะไร6บวก4เป็น10ตัดได้ครูตัดก่อนเลยนะครับตัด0ตัด0ก็จะเหลือ a ส่วน10ฝั่งนี้บวกกันก็เป็น 3.6 ทันนะครับเสร็จเรียบร้อย10มันอยู่ข้างล่างก็คูณทะแยงมุมนะครับย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับ อยู่ข้างล่างหารย้ายขึ้นไปก็เป็นคูณก็เป็น 3.6 คูณ 10 เท่ากับ A นะเวลาคูณมี0อยู่เราเลื่อนจุดถอยหลัง1ที จาก 3.6 กลายเป็น 36 A ก็ตอบ 36 เมื่อกี้เราแทน A คืออะไรครับตำแหน่งนี้คือความเข้มข้น เพราะฉะนั้นก็ตอบ อ๋อความเข้มข้นของผสมใหม่เนี่ยมีความเข้มข้น 36% ตอบ โอเคนะ อ่ะคราวนี้เมื่อกี้ขั้นตอนตรงนี้ หลายคนไม่ชำนาญในเรื่องทศนิยม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นครูให้อีกวิธีหนึ่งนะ ลอกลงไปนะครับ ครูจะลบอันนี้นะ แต่คำตอบเป็น36เหมือนเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ มาเรามาลองดูอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งก็คือก็คูณเลยเนี่ยอันนี้คูณกันเลยก็เป็น120ส่วน100บวกกับอันนี้240ส่วน100โอเคนะครับส่วนเท่ากัน ก็เอาข้างบนมาบวกกันก็เป็น360ส่วน100เท่ากับ a ส่วน10ทันนะโอเคฝั่งนี้มี0มี0ตัด0ตัด0ก่อน ก็จะเหลือแค่36ส่วน10ทันนะครับเมื่อกี้ครูบอกว่าฝั่งนี้ a ส่วน10 a เป็นส่วนก็คือหารอยู่ครูทะแยงมุมขึ้นมาคูณก็กลายเป็น36คูณ10แล้วก็ส่วน10เท่ากับ a โอเคนะครับเห็นไหมมี10เหมือนกันตัด10ตัด10ทิ้งได้36เท่าเดิมเลยอันนี้ก็เป็นแบบที่2นะครับสำหรับคนที่ไม่ชำนาญในเรื่องทศนิยมแบบเมื่อกี้ ก็เลือกเอานะครับแต่ที่ครูบอกว่าโจทย์แนวแบบข้อ17เนี่ยออกมาหลายปีมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกความเข้มข้นทั้งหลายเนี่ย โอเคนะครับก็ ฝึกเยอะๆทบทวนบ่อยๆ คลิปวิดีโอครูดูได้ไม่จำกัดนะครับได้ตามเวลาที่เราสะดวกเลย นะครับก็ฝึกซ้อมทบทวนฝึกทำบ่อยๆนะครับสู้ๆนะครับ